สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยขอหยุดเรื่องของเหรียญกันสักวันหนึ่งนะคะ วันนี้เรามาดูอ่ามาชมเรื่องของพระเครื่องกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นพี่จอยต้องขอออกตัวก่อนว่าพี่จอยไม่มีความรู้เรื่องของพระเครื่องเลยนะคะ แต่วันนี้พี่จอยก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าพี่จอยก็ไม่ไม่ได้สะสมแต่เหรียญอย่างเดียวนะคะ พี่จอยก็มีสะสมพระเครื่องเหมือนกันนะคะ อย่างพระเครื่องที่พี่จอยมาให้เพื่อนชมวันนี้ เป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีนะคะ หลวงพ่อทิมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือว่าพระครูสังวรสมณกิจนะคะ ที่เขาเรียกว่าหลวงปู่ทิมนะคะ วัดพระขาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเหรียญรุ่นเสาห้านะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างพระอุโบสถวัดอัมพุวรารามนะคะ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าด้านหน้าของกล่องตรงกล่องของเหรียญก็จะมีบอกมาแบบนี้นะคะ เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมนะคะ ที่พี่จอยได้สะสมมาทั้งชุด แต่พี่จอยจำไม่ได้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนี้ก็ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่ครบชุดนะคะ มีวัตถุมงคล สิบ รุ่นเลยทีเดียวนะคะ แบบนี้เลยด้านด้านหน้าของกล่องนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็เลยเอามาให้เพื่อนดู อยากจะถามเพื่อนๆว่าณปัจจุบันมีการเล่นกันไหม แล้วก็มีราคาที่ บูชากันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่จอยจำไม่ได้แล้วสมัยเมื่อยี่สิบกว่าปีพี่จอยบูชามาเท่าไหร่นะคะ แต่ณตอนนี้พี่จอยก็อยากจะรู้นะคะว่า อา อาจจะมีใครสนใจนะคะ ถ้าให้ ราคาในการเช่าบูชาที่ดี พอจะจับต้องเงินได้บ้าง พี่จอยก็อยากจะปล่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า พี่จอยก็ ไม่รู้นะคะว่าจะมีราคาเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆจ๋า เปิดกล่องออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะสวยงามมากนะคะ อ่า ครบทั้งสิบองค์เลยนะคะ สำหรับ อ่า เหรียญวัตถุมงคลหลวงพ่อ อ่า หลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิม หรือว่าพระครูสังวรสมณกิจนะคะ แบบนี้เลย เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ในการสร้างอุโบสถวัดอัมพุวรารามนะคะ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พี่จอยก็ สมัยนั้น เอ่อ อาจจะไปเที่ยวแล้วก็เช่ามาบูชามานะคะ จำไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ก็บอกว่าเป็นสุดยอดวัตถุมงคลแห่งปีนะคะ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็ผ่านมา ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรงด้านหลังของเหรียญก็จะมี อ่า บันทึกไว้ว่า เอ่อ รุ่นแล้วก็ปีพศนะคะ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีด้านล่างก็จะเขียนคำว่าหลวงปู่ทิมนะคะ ทุกเหรียญเหมือนกันนะคะ จะบันทึกไว้หมดเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่า อ่า พอจะมี ใครสนใจแล้วก็ให้ ราคา ที่ดี พี่จอยอาจจะปล่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเก็บไว้ก็ไม่มีใครสานต่อนะคะ สำหรับ วัตถุมงคล พี่จอยมี วัตถุมงคลถือว่าเยอะมากนะคะ สมัยก่อนก็บูชาเก็บไว้ แต่พี่จอยจะไม่มีความรู้เรื่องของวัตถุมงคลต่างๆนะคะ ก็เลย มีเวลาว่างพี่จอยก็อยาก ทยอยมาให้เพื่อนๆได้ ชมแล้วก็ศึกษาไปด้วยกันนะคะ ว่าเหรียญ วัตถุมงคลต่างๆนี้นะคะ แบบไหนที่เขาเล่นกันแล้วก็ มีราคา นี่ค่ะ รุ่นเสาห้านะคะ เป็นรุ่นเสาห้า วัดพระขาวนะคะ พี่จอยก็เคยได้ยินแล้วก็ผ่านตามานะคะสำหรับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่มีนักสะสมต้องการเหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าพี่จอยไม่รู้ว่า มีการเอ่อ มีการเล่นกันแบบไหนอย่างไรนะคะว่า เล่นกัน ราคาที่เท่าไหร่นะคะ ในการที่จะ เช่า มา เช่ามาบูชานะคะ เพื่อนๆจ๋าก็เลย อยากจะถามเพื่อนๆดูนะคะว่า เอ่อพอที่จะ ปล่อยได้ไหมในราคาที่พอจับต้องได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้คงจะ มีเพื่อนๆที่ ชอบแล้วก็สนใจ ก็ลองเอ่อ ติดต่อกับพี่จอยได้นะคะว่า ต้องการ ในราคาเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ